เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู ROX Server EU นะฮะซึ่งเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ที่มาพร้อมระบบใหม่เพียบ จะน่าสนใจขนาดไหน มีอะไรต่างจากเซิร์ฟ SEA บ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะเพื่อเดินทางไปสู่แสน sub ด้วยกัน สวัสดีเพื่อนๆจากเกมเมอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo Tv คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม ROX กันอีกเช่นเคย ล่าสุดก็ได้ประกาศเปิดให้เล่นกันแล้วนะครับสำหรับ ROX Server EU ในวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมานี้ ซึ่งก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global เลย รวมผู้เล่นจากหลายประเทศ และจากหลายภูมิภาค แน่นอนนะครับว่ามาพร้อมระบบใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไปจากเซิร์ฟ SEA เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น dungeon นะครับ mechanic บอสความสามารถการ์ดต่างๆ ไอเทม drop จาก monster รวมถึงระบบต่างๆ อีกมากมาย เซิร์ฟนี้เพื่อนๆจะได้สัมผัสกับบรรยากาศ RO ที่คุ้นเคย ฉบับเน้นฟาร์มไม่เน้นเติม และสามารถเจอเพื่อนใหม่ๆได้จากทุกมุมโลก เสริมให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยเกม ROX ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG ที่สร้างขึ้นจาก IP ระดับตำนานอย่าง Ragnarok ที่มีผู้เล่นทั่วโลกมากกว่า 25 ล้านคน มีกลิ่นอายของเกม MMO คลาสสิกที่มาพร้อมระบบตลาดกลาง ให้ผู้เล่นได้ซื้อขายไอเทมกันอย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรี สายเติมน้อยเนี่ยก็เล่นได้ ใครที่อยากจะเล่น ROX แต่เป็นสายฟรีหรือไม่ได้อยากจะเติมเยอะเนี่ยก็สามารถโหลดเซิร์ฟนี้มาเล่นกันได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ เล่นได้ทั้งระบบ Android iOS และบน PC โอเคเกริ่นกันมามากพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างแรกมาดูที่ตลาดกลางกันก่อนเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยระบบตลาดกลางหรือว่า Marketplace เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย เศรษฐกิจภายในเกมเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนโดยการฟาร์มนะครับแล้วก็การซื้อขายของผู้เล่นทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นได้แม้จะเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยก็ตาม และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของภาษีนะฮะในเซิร์ฟนี้เนี่ยภาษีเริ่มต้นน้อยมากนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 5% เท่านั้นทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับเพชรจากการซื้อขายไอเทมเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น นี่นะฮะ500,000แรกเนี่ยก็จะ 5% นะครับหลังจาก 500,000 ไปถึง 1.5M เนี่ยก็จะเป็น 10% นะครับ ถ้าเกิดว่าเติม VIP เนี่ยจะเหลือแค่ 5% เอง แล้วก็สูงสุดเนี่ย2.5 ล้านเลยนะครับก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีเพชรชมพูใช้มากขึ้นนั่นเองนะครับโอเค ต่อมามาดูเรื่องของการปรับแต่งอุปกรณ์กันสำหรับการปรับแต่งอุปกรณ์หรือว่าการอัพขีดภายในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะไม่มีกำหนดนะครับว่าต้องใช้ไอเทมอะไร เราสามารถหยิบไอเทมจาก life skill อะไรก็ได้นะครับใส่ลงไปในหม้อหลอม เราก็จะได้รับเป็นเหรียญนะครับไว้ใช้สำหรับอัพขีดอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับไอเทมทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้หมดเลย ซึ่งแน่นอนนะครับเราก็สามารถเพิ่มโอกาสในการขายไอเทมที่เป็นขยะเหล่านี้ได้ด้วย ต่อมาเป็นเรื่องของระบบ COC ใหม่นะฮะสำหรับระบบ COC ในเซิร์ฟนี้นะก็จะใช้เป็นแบบใหม่เลยอาจจะใช้เป็นขยะรวมนะครับทำง่ายแล้วก็ไว มาก ไม่ต้องเดินหรือกดซื้อส่งนะครับ สามารถนำขยะที่ได้จากการฟาร์มเนี่ยมายัดได้เลย แถมเหรียญ COC เนี่ยก็ยังเป็นแบบรวมกันด้วยนะครับ ไม่แยกประเภทแล้วทำให้สามารถขายในตลาดกลางได้ง่ายขึ้น โอกาสที่จะมีคนซื้อเนี่ยก็สูงขึ้นด้วยนะครับ และที่เจ๋งเนี่ยก็คือเราสามารถเอาชุดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ drop จากใน dungeon เนี่ยมาย่อยเป็นเหรียญเนี่ยเพื่อสุ่มการ์ดได้ทำให้เซิร์ฟนี้เนี่ยสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยสามารถหาการ์ดใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แถมเรายังสามารถใช้เหรียญต่างๆ นี้เนี่ยแลกของอัปเกรดออฟแมวอะไรต่างๆ ได้ด้วยนะฮะของพัฒนาตัว ซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว นี่นะครับกดปุ่ม Start ปุ๊บแล้วเราก็กดขวาล่างตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกเลยปุ๊บแค่นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำ COC แล้วก็จะได้ทั้ง EXP แล้วก็เหรียญ COC นะฮะแล้วก็แต้มหัวใจด้วยนะครับเป็นค่าชื่อเสียงกับคาฟ้า NPC ต่างๆ นี่นะ COC ทำง่ายมากๆ ใช้ขยะเท่านั้นเลยนะครับ นี่แล้วก็กดที่ Cop Info ได้นะครับสามารถเอาเหรียญต่างๆเนี่ยมาแลกซื้อของได้นะครับ เป็นพวกของอัปเกรดต่างๆนะครับ มีออฟแมวด้วย ออฟแมวเมืองต่างๆ แล้วก็มีหินตีบวกนะครับ สามารถแลกได้เลย ถ้าเราอยากจะแลกของชิ้นไหนเนี่ย เราก็เลือก NPC ให้ตรงกับเรานะฮะ ก็สามารถมาแลกได้เลยแล้วก็นี่นะครับ เราสามารถย่อยอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อไปสุ่มการ์ดได้ด้วยนะครับ มีที่ไหนลงดันแล้วได้การ์ด มีแค่เซิร์ฟนี้เท่านั้นเลยนะครับ เซิร์ฟ SEA ไม่มีแบบนี้นะครับ ลงดันแล้วได้การ์ดเนี่ยให้ดูตัวอย่างนะนี่ผมได้มา 96 เหรียญแล้วก็ไปสุ่มการ์ดตรงตู้ได้เลยนะครับ นี่เลย สุ่มเลยแบบนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการ์ดนะครับสำหรับการ์ดในเซิร์ฟนี้เนี่ย stat ของการ์ดหลาย ๆ ตัวก็จะไม่เหมือนกับเซิร์ฟ SEA เลยนะฮะอย่างเช่นการ์ดวัวนะครับก็จะตีขนาดใหญ่ 10% นะฮะเป็นการ์ดตีขนาดใหญ่ อย่างการ์ดไฮด้าเนี่ยก็จะเป็นตีกึ่งมนุษย์นะครับแล้วก็สโมกี้นะครับก็จะเพิ่ม Attack Speed เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะมี skill พิเศษขึ้นมาด้วยนะครับก็จะเป็น skill Hiding นั่นเองนะครับหรือว่า skill หายตัวนี่เลย เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี skill โผล่มาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถเอามาใช้งานได้เลย แม้ว่าผมจะเล่น sniper เนี่ยแต่ผมก็หายตัวได้นะครับ นี่ อันนี้คือเจ๋งสุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าอาชีพไหนก็หายตัวได้ทำให้การเล่นเนี่ยมีชั้นเชิงมากขึ้นนะครับ แล้วก็การ์ดอื่นๆอีกมากมายนะที่ stat ไม่เหมือนกัน spoil คร่าวๆประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน โอเค ไปดูเรื่องถัดไปนะฮะ เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ quest board นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยเราจะทำ quest board แค่ 6 quest ต่อวันเท่านั้นนะครับ ซึ่ง quest board เนี่ยก็จะแบ่งเป็นตามเมืองด้วยนะนี่เลย ถ้าเราทำของพอนเทล่าเนี่ยก็จะได้รับแต้มแล้วก็ ของรางวัลของเมืองพอนเทล่านะครับถ้าเราทำของเมืองอิสลูดนะครับก็จะได้เป็นของรางวัลของเมืองอิสลูดนะฮะประมาณนี้เลยเป็นการสะสมแต้มชื่อเสียงนะฮะซึ่ง quest board ก็จะไม่มีคูณ2นะครับเราสามารถทำไปได้เลยนี่ จะได้ EXP นะครับโอดินนะฮะรวมถึงแต้มชื่อเสียงของเมืองนั้นๆด้วยก็สามารถใช้ใบ Mission Order จบได้เช่นกันนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากได้ชุดแฟชั่นไหนเนี่ยก็สามารถเลือกเมืองทำได้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของระบบออฟแมวใหม่นั่นเองนะครับในเซิร์ฟนี้เนี่ยเราก็จะสามารถออฟแมวโดยมีระบบการันตีให้อย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งหลอดการันตีเนี่ยจะเป็นแบบรวมเมื่อหลอดเต็มแล้วเนี่ยทุกการออฟแมวก็จะอัพเป็นระดับเดียวกันเลยนะครับแบบทุกช่องเลยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยออฟแมวผมอยู่ที่เลเวล3นะครับถ้าเกิดว่าผมกดอีกคลิกนึงเนี่ยมันจะการันตีเลยว่าเลเวล2ที่มีนะครับจะกลายเป็นเลเวล3เลยประมาณนี้เลยนะครับโดยจะมีลูกศรชี้ขึ้นบอกเลยนะครับว่าการคลิกครั้งถัดไปเนี่ยจะ level up เลยแล้วก็ของพอนเทล่าเนี่ยจะใช้เพียงแค่แร่ดิบเท่านั้นนะครับจะใช้มัสเบเลียมเท่านั้น ไม่ต้องไปเก็บดอกมาหลอมนะครับสะดวกสบายมากแล้วก็ออฟแมวแต่ละเมืองเนี่ยจะใช้ไอเทมน้อยมากนะครับนี่เลยใช้ดอกแค่1ดอกเท่านั้นนะปกติก็จะใช้2ดอกแล้วก็ใช้มัสเบเลียมเนี่ยแค่5เท่านั้นเนี่ยปกติจะใช้เป็น15เลยที่สำคัญคือเวลาที่เราย้ายเมืองต่างๆเนี่ยเลเวลออฟไม่ลดด้วยนะครับเราสามารถออฟของพอนเทล่าแล้วไปออฟอิสลูดต่อได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดู stat ดีๆนะครับเพราะว่าเมืองแต่ละเมืองเนี่ย stat จะไม่เหมือนกับเซิร์ฟ SEA เดี๋ยวผมพาไปดูเมืองอิสลูดนิดนึงสำหรับเมืองอิสลูดเนี่ยก็จะใช้เป็นหินออฟแมวแบบนี้นะครับส่วน stat เนี่ยจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟ SEA ตรงที่ว่าเมืองนี้ก็จะบวก crit rate บวก speed อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ออฟแมวจะมีหลายระดับด้วย มีตั้งแต่สีขาวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทองนะครับซึ่งสีทองเนี่ย status แม้ว่าจะเป็นเลเวลเดียวกันนะครับแต่ว่า status ของสีทองเนี่ยจะมากกว่าสีขาวถึง2เท่าซึ่งทั้งหมดนี้ก็ใช้ดวงอย่างเดียวเลยนะครับกดๆไปเดี๋ยวมันก็มา ประมาณนี้เลยก็เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับไอเทมที่ค้างตลาดกลางอย่างมัสเ e เลียมเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีคนซื้อเยอะมากเพราะว่าเอาไปใช้ออฟนั่นเอง จะไม่ใช่ขยะอีกต่อไปแล้วมาพูดถึงเรื่องถัดมากันนะครับเรื่องถัดมาก็คือเรื่องระบบเทพตัวจริงนะครับหรือว่า rune ในเซิร์ฟนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับซึ่งการที่ไม่มี rune หรือว่าระบบเทพตัวจริงเนี่ยก็ถือว่าดีเน้นการทำของเป็นหลักแทนนะครับอย่างที่เราเคยเล่นกันนะครับบางครั้งเนี่ยคนทำของแทบตายแต่แพ้คนที่ตัวเปล่าๆนะครับไม่มีของเลยแต่มี rune เทพมันก็ดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะใช้ดวงมากเกินไปเซิร์ฟนี้เนี่ยจะไม่มีแบบนั้นแล้วเน้นการวางแผนทำตัวเน้น manage ของนะครับการบิวของใช้ทรัพยากรอย่างเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับประมาณนี้ก็สำหรับใครที่เจอปัญหา rune ไม่ตรงสายหรืออะไรเนี่ยก็เซิร์ฟนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ไม่มีให้ใช้เลย โอเค แวะมาพูดถึงเรื่องของ dungeon กันนิดนึงละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยภายใน dungeon ก็จะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับก็จะมีแบบทั่วไป ระดับยากนะครับแล้วก็ระดับโลกัน ซึ่งระดับโลกันในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะไม่มีการกำหนดเลเวลแล้วนะฮะจะสามารถลงได้ตั้งแต่วันแรก ๆ เลย ซึ่งบอสเนี่ยก็ค่อนข้างโหดนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับเวอร์มาก ยังพอลงกันไหวอยู่ จัดทีม 5 คนนะครับไปลุยกันผ่านไหว เป็น dungeon ที่มีความท้าทายสูงนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยผลตอบแทนที่สูงเช่นกัน skill บอสก็จะแตกต่างจากที่เราเคยเล่นมาค่อนข้างมากเลยนะครับ mechanic บอสเนี่ยโหดขึ้น ท้าทายขึ้น ระดับโลกันก็จะมี item ม่วง drop ให้ด้วยนะครับ นี่เลยเป็น item สีม่วงนะครับ จะเป็นตามเลเวลนะฮะนี่ ของแมงทองก็จะ drop level 30 ซึ่งของม่วงพวกนี้เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับของทองเลยนะครับ มี stat พิเศษด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูในตลาดกลางแล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น ซึ่งของม่วงพวกนี้ก็สามารถขายตลาดกลางได้ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับธนูม่วงหรือว่าของม่วงต่างๆเนี่ยก็จะมี stat ที่เป็น Exclusive ด้วยนะครับ การโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาส 25%นะครับที่จะสร้าง damage 74%เป็นธาตุไฟนะฮะส่วนของทองเนี่ยก็จะแตกต่างกับเซิร์ฟ SEA นะครับสำหรับของทองเนี่ยก็จะมี stat ที่เป็น Exclusive นะครับก็จะเพิ่มความสามารถของ stat ต่างๆ ได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างประดับทองนะครับประดับ dex ละกัน นอกจากที่เราเนี่ยจะได้ stat จาก base กับอัปเกรดแล้วก็ refine แล้วเนี่ยก็จะมี Exclusive ด้วยนะครับนี่จะ increase เพิ่มขึ้นอีก 3.3%นะครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นมาก ๆ เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ EU สำหรับ Carnival เนี่ยก็จะให้ของและเพชรที่เยอะกว่าเซิร์ฟ SEA นี่มีขวด stamina ให้ด้วยนะครับ มีเพชรเนี่ยรวมกันเนี่ยถึง 4,000 เลยทีเดียว นี่นะมี mission order ให้นะครับ Carnival นี่ก็ให้ของเยอะขึ้น เล่นง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็รวมถึงระบบต่างๆ อื่นๆ อีกด้วยนะครับ ที่เราสามารถหาเพชรชมพูได้เยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นการฟาร์มการฟาร์มก็จะมีโอกาสที่เราจะ drop การ์ดนะครับเอามาขายได้นะหรือเอามาย่อยนะเป็นเหรียญขายก็ได้ และ monster เนี่ยก็จะมี drop ของกิจกรรมรวมถึงพวก skill ต่างๆ ด้วยนะครับ skill ฟ้า skill ม่วง skill ส้มนะฮะสามารถขายตลาดกลางได้ด้วย รวมถึงปัจจัยอื่นๆเนี่ยที่ทำให้ผู้เล่นสามารถหาเพชรหาของกันได้แบบฟรีๆนะครับใครที่อยากจะเริ่มต้นประจนภัยใหม่พร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ เล่นได้ทั้งระบบ Android iOS และบน PC แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ